สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cont.Fusion Channel ครับผม Sakura Miku จาก Figma ครับ เอ็กซ์ ศูนย์หกหนึ่ง ครับผม มีดอกไม้สอง ถาดวาง กล้อง หน้าเปลี่ยนอีกสองหน้า ขนม น้ำชาแก้ว Sakura Miku ชันชันนันนันโอ้ย หลายซับหลายซ้อน โอเค เอายัง อืม ห่อมาแบบอย่างเยอะนะ ครั้งนี้ โอเค อืม อ่า เข้าที่เข้าทางนะครับ miku ยืนง่ายไหมเนี่ย กับทรงผมที่แสนอลังการ เฮ้ยยะ ยืนง่ายอยู่นะครับ ผมนี่ก็ขนาดนี้เลยนะ ฟืบ ฟืบ หมุนได้ นี่ หมุนได้เป็นแขนเลยอ่ะ เออ กางแขน ก็จะประมาณนี้นะครับ ก้มหน้า ก้มหน้า เงยหน้า เงยหน้าไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่ครับ หมุนแขน นี่ สามร้อยหกสิบองศาครับ งอศอก แฉแท้ ข้อมือก็วืบ วืบ พื้นฐานนะฮะ จับหน้าจับตา ปัดผมได้นะครับ โค้งตัวไปข้างหน้า หลังเปิดเป็นหย่อมๆนะ โค้งตัวไปข้างหน้า เอนตัวไปข้างหลังครับ นี่ประมาณนี้นะ ตรงชุดกระโปรงนี้จะเป็นยางนะครับ ตรงนี้เสื้อขึ้นมานี้ก็เป็นยาง อันนี้ก็ยังเป็นยางอยู่ ตรงแขนนี่เป็นพลาสติกแข็งนะครับ อุ๊ย ผมก็พลาสติกแข็ง มีอันเนี้ยยางยางอีก ไมโครโฟนนี้ก็เป็นยางนะครับ ตัวดอกไม้ใบไม้ ผลไม้นี่ก็เป็นยางยาง เตะไปข้างหน้า เตะไปข้างหลัง งอเข่า สำหรับ miku จะมีแต่ข้อเท้านะครับ ไม่มีปลายเท้านะ กางขาสิจ๊ะ ได้ขนาดนี้นะครับ ผมเขาก็ถือว่าตรงข้อต่อดีอยู่นะผมว่า คือมันอยู่อะ อยู่ทรง ผมอยู่ทรงมาก <laughs> ข้างหลังมีรูให้ดาม อ่ะ เฮ้ยผมชอบฮะ ยืนง่าย ยืนง่าย miku นี่ยืนง่าย ชอบชอบ อุปกรณ์เสริมครับ ใบหน้าอีกสองนะครับ มีมองข้างๆ แล้วก็ยิ้มหลับตา ดอกไม้ได้มาสอง กล้องถ่ายรูปครับ ก็ถือว่าละเอียดระดับหนึ่งนะ แต่ตรงเลนส์นี่แบบว่า ถาดวางอาหาร ขนม อะไรไม่รู้ ลูกชิ้นสามสีอ่ะ คาดว่าเป็นน้ำชานะครับ แล้วก็ถ้วย แก้วชา อ่ะ เป็นหนึ่งชุด อุปกรณ์พื้นฐานครับ ซอง ฐานตั้ง แล้วก็มือ อ๋อ มีมืออย่างนี้ด้วย เพิ่มเติมมา figma Sakura Miku ไหลขยับได้ อืม ฐานอย่างแบบว่า อืม ดามหลัง แทนแทน มือ อันนี้น่าจะเป็นมือจับถาดแน่เลย อ่า จริงด้วย มือจับถาดอาหารนะฮะ อันนี้ อุ๊ย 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 มือก็จะเป็นแนวแบบแปลกๆหน่อยเนาะ มือจับกล้อง สองอันนี้ มือจับขนม สองอันนี้ นี่ อันนี้ก็ เลนส์ นี่ เลนส์กล้อง กับอันนี้ก็มือ นี่ไง ล็อกเอาไว้อย่างนี้เลย โฮ้ เยี่ยม ล็อกไว้พอดีเลยนะครับ พอดีกับกล้องเลย มือกำกำปั้นสอง แล้วก็มือกำอุปกรณ์อีกสองนะครับ ก็ถือดอกไม้ได้ สำหรับวิธีเปลี่ยนหน้า อ่า ดึงผมออก เปลี่ยนมือ
คนรูปร่างแบบนี้ คนหน้าตาไม่ดี คนธรรมดาคนนี้คงมีแค่เพียงหัวใจ สำหรับคนอย่างฉัน
อ่า
ไม่พอใช่ไหม
โอเคเลย
ไม่ว่าจะทำอย่างไรคงไม่มีใครต้องการหรอก ไม่ว่าจะรักใคร
ชอบครับชอบ ตัวนี้ชอบ เข้าสู่ช่วงวัดความสูงของ Sakura Miku ครับ miku อายาเซ รัน มิซุกิ แมรี่ เพเมเกอร์ เลด โมริโคโกโร่ บูมา โกฮัง มิสเตอร์ซาตาน โกลเด้นฟรีเซอร์ โกคู อัลตร้าอินสติ้ง คูริลิน วิส โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ
ข้ามเดือนข้ามปีโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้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  ฮ่า